สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ เหรียญรุ่นแม่ทัพบล็อกนิยมไม่มีดาวหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี 2511 เนื้อทองแดงรมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐก่อนปี 2503 ถึงปี 2510 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับ เหรียญพระเจ้าตากสินวัดบางกุ้ง ปี 2511 เนื้ออัปปาก้า มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม ปี 2535 เนื้อทองคำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ พระพุทธชินราชวัดสุทัศน์พิมพ์ต้อ ปี 2495 เนื้อทองเหลือง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลารุ่นแรก ปี 2496 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญเปลวเทียนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ปี 2483 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ พระกิ่งจอมสุรินทร์ปี 2513 เนื้อทองคำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักล้านครับ รายการต่อไปครับ พระลีลาพุทธมณฑลขนาด 18 นิ้ว ปี 2525 เนื้อทองผสม มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ พระบูชาหลวงพ่อโสธร 3 กษัตริย์ขนาดหน้าตัก 5 นิ้ว ปี 2509 เนื้อทองผสม มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ออกมารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไร มีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเราด้วยอยากให้ถึง 200,000 ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ